สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การทำนายก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นภาพลักษณ์โดยรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ สถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก ก็ลองดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแต่อย่าได้คิดมากนะคะ ชื่นชอบถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ หรือไม่ก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้เป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆ หรือว่าสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ อันนี้มาดูกันเลยดีกว่าว่าความรักของคุณเป็นเช่นไร แม่หมอก็ทำนายในรูปแบบใหม่นะ แต่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ของคุณของเขาคนนั้น แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในวันข้างหน้า จะเป็นไปในทิศทางไหน แล้วก็เปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าความรักของคุณเป็นเช่นไร ไพ่ความรักของคุณนะได้ Hanged Man 3 ถ้วย 4 ไม้เท้า The Lovers แล้วก็ 6 ดาบ มองว่าในหลายคน อาจจะยังมีเรื่องเครียดคิดมากหรือว่าทุกอกทุกใจอยู่นะคะ แต่บอกได้เลยว่าขอให้คุณทำใจให้สบายๆได้เลยนะ ในเดือนนี้นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณ จะสามารถคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะมีโอกาสใหม่ มีการเริ่มต้นใหม่หรือไม่ก็มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้น จะมีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจ ถ้าบางคนหันหลังให้กันหรือว่ามีปัญหากันนะคะ ยังไงกลับมาแน่นอนนะ เพราะว่า บางคนอาจจะมีเรื่องอะไรกุ้มอกกุ้มใจเครียดคิดมากเป็นกังวลนะคะ แม่หมอก็แนะนำว่าให้คุณพยายามนิ่งๆเข้าไว้ใจเย็นๆนะคะ และอะไรที่มันหนักอึ้งปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะ จะได้เบาสบายนะคะทำใจ ให้ว่างๆเข้าไว้ เพราะว่าโอกาสใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เพราะว่าได้3ถ้วย4ไม้เท้า The Lovers แสดงว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น หรือว่าคนรักของคุณจะมีโอกาสกลับมา return ปรับความเข้าใจ หรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ จะมีการเคลียร์พูดคุยตกลงกันนะคะ หรือว่าการกลับมาของคนรักเก่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ มองว่าภาพไพ่คุณยังรักเขานะคิดถึงเขานะคะ อยากให้เขากลับมา มีความผูกพัน และอย่างหนึ่งก็อยากให้กลับมาเป็นคู่เป็นครอบครัวนะ บางคนถ้าแต่งงานกันแล้วนะคะ ยังมีความรักที่รักเดียวใจเดียวและเป็นหนึ่งเดียวนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าความรักของคนรักของคุณเป็นเช่นไร เขาได้ไพ่ Hermit ได้ไพ่ Hermit ได้ไพ่ฤาษี แล้วก็ The Lover The World สี่ไม้เท้า แล้วก็สองดาบ บอกได้เลยว่าเขาจะติดต่อกลับมาในเร็ววันนี้นะคะ จะมีโอกาสได้รับข่าวดี หรือว่าอยู่ดีๆ เขาจะติดต่อมานะ ทางด้านโลกออนไลน์ หรือไม่ก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยติดต่อให้นะคะ ได้สองดาบนะ จะมีการพูดคุยเคลียร์กัน บางคนที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาขัดแย้ง หรือว่ามีอะไรที่สวนทางกัน แต่ในเร็ววันนี้จะมีโอกาสติดต่อกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็ที่น่าแปลกใจก็คือ คุณได้สี่ไม้เท้า คนรักของคุณก็ได้สี่ไม้เท้า คุณได้ The Lover คนรักของคุณก็ได้ The Lover แสดงว่าต่างคนต่างยังรักกันดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ได้ไพ่ The World อ่ะ บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้ บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกัน อยู่ที่ไกลๆต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ หรือไม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือบางคนอาจจะเคยจบกันไปแล้ว แต่บอกได้เลยว่าจะมีโอกาสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนะคะ จบได้ก็เริ่มต้นใหม่ได้ แล้วก็ดีด้วยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ฤาษีอ่ะ แสดงว่าคุณและเขาคนนั้นน่ะ ยังมีความผูกพันกัน เพราะว่าไพ่ฤาษีคนรักของคุณน่ะ เขาดูดีมีฐานะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีจิตใจที่ดีนะ และเขาก็เป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ เขาก็อยากกลับมาหาคุณนะ อยากมีการ return กันอีกครั้งนะคะ ต่างคนต่างก็ยังคิดถึงกันอยู่นะ ในขณะนี้ คุณไม่ต้องคิดมากไปนะ ยังไงใจคนรักของคุณเขาก็ยังมีคุณอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ จะเป็นไปในทิศทางไหนนะ ได้ไพ่เด็กถือดาบ สองไม้เท้า Justice Strength แล้วก็ Magician มีความเป็นไปได้ว่าไม่คุณก็เขา แอบมองแอบส่องกันอยู่ก็ได้ ต่างคนต่างก็ไว้เชิงนะ เขาก็อาจจะมองคุณ คุณก็มองเขานะคะ ต่างคนต่างอาจจะดูดูกันอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็สองไม้เท้าในหลายคนมีเป้าหมายชีวิตร่วมกันนะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ในช่วงวาเลนไทน์นี้นะคะ และก็มี Justice เกิดขึ้น ถ้าบางคนถ้ายังไม่แต่งงาน มีโอกาสได้แต่งงานนะ หรือไม่ก็จดทะเบียนสมรส ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปสู่ขอเจรจา เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับการเฉลิมฉลอง มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้น มีงานบุญงานกุศลเกิดขึ้นนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือบางคนถ้าแต่งงานแล้วมองว่ายังไงก็ไปไหนไม่พ้นกันนะยังมีความผูกพันหรือว่ามีการผูกมัดกันอยู่ทางด้านกฎหมายนะคะ จะมีการตกลงปรงใจร่วมกันจะมีการตัดสินใจด้วยกันในการกลับมาครั้งนี้บอกได้เลยว่าจะมีข้อแม้นะจะมีข้อแม้ลักษณะว่าที่ผ่านมาถ้าไม่คุณก็คนรักมักจะควบคุม control กันมากเกินไป อยากจะให้อีกฝ่ายอยู่ใต้อำนาจก็ได้เขาก็เลยเหมือนกับว่าเบื่อหน่ายนะคะเขาก็เลยหันหลังจากไปนะคะแล้วก็มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แต่ในการกลับมาครั้งนี้นะบอกได้เลยว่าคนรักของคุณจะมีข้อแม้นะจะมีการตกลงตัดสินใจร่วมกัน นั่นก็หมายถึง การต่างคนต่างจะต้องให้เกียรติแล้วก็เคารพในการตัดสินใจ มองว่าอาจจะมีการพูดคุยตกลงเจรจาต่อรองนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างฝ่ายจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันก็มีความเป็นไปได้นะ ในบางครั้งคนเราเป็นคู่รักกันไม่จำเป็นต้องเป็นคู่แข่งนะคะ ไม่ต้องเอาชนะกันนะยอมกันบ้างก็เป็นการดีนะคะ ก็ถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีความลึกซึ้งนะคะมีการผูกมัดกันเกิดขึ้นนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะภาพไพ่โดยรวมนะคะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะ แต่เนี้ยมาดูซิว่า ความคิดความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนรัก หรือว่าความคิดความรู้สึกของคนรักที่มีต่อคุณเป็นเช่นไรนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาไป บางคนถามว่าจะมีการกลับมา return ไหมยังไงมีค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของคุณและเขาเป็นอย่างไรนะคะที่มีให้กัน และอะไรที่เป็นปัญหานะ ได้เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็เดอะสตาร์ 6ไม้เท้ามองว่าความคิดความรู้สึกของคุณที่มีให้คนรักอ่ะ ยังรักเขาเป็นหนึ่งเดียวนะคะแล้วก็มีความหวังนะว่าเขาจะกลับมานะคะ ในขณะนี้คุณก็แอบที่จะให้กำลังใจตัวเองแล้วก็แอบที่จะให้กำลังใจคนรักด้วยนะ ถือว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะราบรื่นสดใสอย่างแน่นอนนะเพราะว่าได้ไพ่6ไม้เท้านะคะหมายถึงประสบความสำเร็จ หมายถึงประสบความสำเร็จมีชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะคะ บางคนอาจจะคบหาดูใจกับคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คนลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาหรือว่าคนที่อยู่ห่างไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แต่ความคิดความรู้สึกของคุณน่ะรักเขาแล้วก็คิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลานะยังไงก็ไม่สามารถลืมเขาได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในช่วงเนี้ย ก็คิดถึงแต่เขานะเห็นหน้าแต่เขานะคะอยากให้เขากลับมาถ้าบางคนมีปัญหาอะไรนะคะ ยังมีความลึกซึ้งทางด้านจิตใจกันอยู่นะ แต่ที่ผ่านมาที่เป็นปัญหาก็อาจเกี่ยวกับสภาวะอารมณ์ของคุณนะขึ้นขึ้นลงลงนะคะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ แล้วก็มักจะใช้คำพูดทำร้ายจิตใจคนรักมากเกินไปก็เลยทำให้เขาเสียความรู้สึกแล้วก็เสียใจนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่า ความคิดความรู้สึกของคนรักที่มีต่อคุณล่ะเป็นเช่นไรนะคะ แต่คุณน่ะคิดถึงเขาทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะ นึกถึงเขาตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็เห็นแต่หน้าเขานะ ดูซิว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกอย่างไรกับคุณ ได้8ไม้เท้า ได้5ไม้เท้า แล้วก็พระราชาถือดาบ มองว่าความคิดความรู้สึกของเขาอะที่ผ่านมาก็มีความเป็นไปได้ว่ามีความขัดแย้งกันละหองละแหง ทัศนคติหรือว่าคำพูดอาจจะ ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะอาจจะพูดอีกอย่างเข้าใจอีกอย่างก็เลยกลายเป็นปัญหานะแล้วก็คนรักของคุณมักจะใช้อารมณ์อย่างที่บอกคุณก็ใช้อารมณ์เขาก็ใช้อารมณ์เห็นไหมหุนหันพลันแล่นน่ะไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่ แล้วก็ใจร้อนนะคะใจร้อนใจเร็วด่วนได้ก็เลยกลายเป็นความผิดพลาดเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นต่างคนต่างก็ไม่ง้อกัน แต่มองว่ายังไงเขาก็ยังรักคุณนะเพราะว่า8ไม้เท้าคุณก็6ไม้เท้า มองว่าต่างคนต่างยังรักแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีให้กันความรักความสัมพันธ์ยังมีความชัดเจนให้กันนะคะ แล้วก็มีความผูกพัน มีโอกาสที่จะประสบชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แต่นี้มาดูซิสำหรับคนโสดมาลุ้นกันคนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจใช่เลยไหมในเดือนนี้นะคะ ได้7ไม้เท้า Tower 2ดาบถ้าเจอก็เหมือนกับว่าอาจจะเจอทางด้านโลกออนไลน์อ่ะ เพราะว่าโลกออนไลน์ ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะแม่หมอก็เตือนเอาไว้นะคะถ้าเจอก็เจอทางด้านโลกออนไลน์แต่บอกได้เลยว่าอาจจะอยู่ไม่คงอาจจะอยู่ได้ไม่คงทนคงที่นะเพราะว่ามี Tower ขึ้นนะคะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยไม่ค่อยมีความชัดเจนเท่าไหร่สำหรับคนโสดพ่อไม้แม่ไม้ถ้ายังไม่เจอใครอ่ะถ้าเจอก็อาจจะทางด้านโลกออนไลน์ติดต่อกับคนทางไกลมากกว่านะคะ เพราะว่า หนทางความรักของคุณยังอยู่อีกยาวไกลนะค่อนข้างหนักเหนื่อยใจนะคะต้องใช้ความพยายามอ่ะ แล้วก็ได้ Tower ลักษณะเหมือนกับว่า อาจจะอยู่ได้ไม่นานอ่ะ อาจจะพูดคุยหรือว่าคบหาได้ไม่นานนะคะ อาจจะถูกเทถูกทอดทิ้ง หรือไม่ก็มีการแตกหักกันนะ สำหรับคนโสดอยากจะให้อยู่กับตัวเองไปก่อนหรือว่าอยู่เป็นโสดไปก่อนจะดีกว่านะคะ ถ้ามีเข้ามาก็เหมือนกับว่าจะโดนเทนะ หรือไม่ก็ไม่ค่อยคงทนถาวรเท่าไหร่นะคะ จะมีโอกาสที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ลักษณะเหมือนกับว่าคนโสดความรักของคุณยังมีโอกาสอีกยาวไกลนะ คุณสามารถเลือกได้นะคะ ใจเย็นๆนะคะ ถ้าอยู่เป็นโสดได้ก็ขอให้อยู่กับตัวเองไปก่อนจะดีกว่านะ ให้ทำงานเก็บเงิน แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะ รับรองได้ว่าวันนั้นจะมีคนที่เขาสนใจคุณเข้ามาอย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ถ้ามีเข้ามาก็ยังไม่ดีนะ ยังไงแม่หมอก็เตือนได้เท่านี้นะคะ สามารถเปิดใจได้ แต่ก็เผื่อใจเอาไว้เจ็บด้วยก็เป็นการดีนะ ก็แนะนำได้เพียงแค่นี้นะคะ อันนี้มาดูซิว่าหนทางออกหรือว่าประตูทางออกเกี่ยวกับความรักของคุณมีไหม จะมีไพ่แนะนำอะไรนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหากันอย่างที่บอกนะ ประตูทางออกอะไรที่จะแนะนำบ้างนะคะ ได้5เหรียญนะคะ แล้วก็เดอะมูนน่ะ เดอะสตาร์มองว่าในหลายคนน่ะ มีความกังวลใจมากกว่านะ สิ่งที่เป็นปัญหาในขณะนี้ก็คือความกังวลใจของคุณ น้อยอกน้อยใจ หรือว่าความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ในบางครั้งคุณอาจจะคิดเองเออเองเจ็บเองก็ได้นะคะ และคุณก็ไม่คิดที่จะทำอะไรนะ คือคล้ายๆว่าอยู่นิ่งเฉยๆอ่ะ 5เหรียญแล้วก็เดอะมูนน่ะ มีความกังวลใจนะ ที่เป็นปัญหาอุปสรรคในขณะนี้นะคะ ขอให้คุณปล่อยวาง ปล่อยไปนะ ทำใจให้เย็นๆนะคะ แล้วก็มีไพ่เดอะสตาร์ขึ้นน่ะ ยังไงความรักของคุณมีความหวัง แล้วก็มีพลังแห่งรักเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่ามีประตูทางออกนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความมืดมนบ้าง แต่ถ้ามีแสงสว่างเกิดขึ้น รับรองได้ความรักของคุณ มีหนทางออกที่ดีนะ หรือบางคน แม่หมอก็แนะนำว่าให้พยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันนะคะ พยายามปรับความสมดุลปรับความ balance นะคะ ความรักของคุณจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะ นี่คือหนทางออกที่ดีนะคะ อันนี้มาดูซิไพ่แนะนำหรือว่าไพ่ข้อควรระวังนะคะ จะมีอะไรบ้าง จะมีอะไรเตือนไหมไพ่ออราเคิลนะคะ จะมีอะไรที่ต้องตักเตือนหรือว่าระวังไหม ดูซิ หรือว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ได้ เหมือนกับว่า เป็น puppy love นะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นเด็กๆทั้งคู่อ่ะ อาจจะมีความรักเหมือนกับ puppy love วัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ แต่ไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ไพ่ใบนี้นะ เหมือนกับว่ามีความรู้สึกที่ดีให้กันหรือว่า คนโสดก็ได้ คนโสดอาจจะไปเจอใครแล้วถูกใจ แต่ก็เหมือนกับว่าไม่ยั่งยืนนะ แล้วก็ ไพ่เกี่ยวกับ แม่อุ้มลูกนะคะ เหมือนกับว่ามีความผูกพัน หรือไพ่ใบนี้ให้ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านด้วยนะคะ ให้อยู่กับคนที่เขารักเราดีกว่านะ หรือไม่ก็ให้เลือกคนที่เขารักเราจะดีกว่านะคะ ให้นึกถึงคนที่เขา รักเราแล้วก็ดูแลเรานะ ห่วงใยเรายังมีนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้มีความน้อยอกน้อยใจนะ คล้ายๆว่าจะมีความผิดหวังเกิดขึ้นน่ะ มีรักครั้งใดก็มีทุกข์นะคะ หาความสุขไม่ค่อยได้ไพ่ใบนี้นะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม โดยเฉพาะคนโสดนะคะ อย่าไว้ใจใครมากนะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ